ครับผมตอนนี้เราอ่าลองน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับโปรเจกต์สามแผงกับอ่า หอยโข่งหนึ่งพันสองร้อยวัตต์ของ ซี ที แอล นะครับอ่าตอนนี้นะครับ น้ำออกน้ำบอกดีมากครับ ตอนนี้ก็อากาศครึ้มนิดนึงนะครับ นะครับ ตอนนี้ลูกค้าแกจะปลูกเลมอนนะครับแกว่าเลมอนเนาะแกวางท่อท่อเมนพวกอ่าสปริงเกอร์ไปแล้ว ครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำออกเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ เราเราใส่ข้อ ข้อ สวมเร็วให้นะครับ ตัวนี้สวมเร็วนะครับ ง่ายนะครับ ตัวนี้สวมเร็วนะครับ แล้วก็ใส่สามแผงนะครับ แต่ก่อนเราเราเราใช้แค่สองแผงเนาะตัวนี้เราใส่สามแผงนะครับ ไฟออกร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ประมาณร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ น้ำพุ่งแรงครับ พุ่งแรงมากนะครับ ตัวนี้สเปคปั๊มนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคปั๊มกันก่อนเนาะสเปคปั๊มก็เหมือนเดิมครับ ที ที แอล นะครับอ่าพันสองร้อยวัตต์เนาะให้น้ำที่ สี่สิบห้าคิวเนาะก็ประมาณอ่าสี่หมื่นห้าพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้น้ำออกเยอะออกไกลนะครับ ตัวนี้ใส่สามแผงนะครับ ตัวนี้นะครับเราลอยเบรกเกอร์ให้ลูกค้าสองตัวนะครับ คือลูกค้าขอมาแล้วก็จัดให้นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์หลักนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ อยู่ที่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับอ่าร้อยห้าสิบโวลต์ร้อยสามสิบแปดถึงร้อยห้าสิบโวลต์ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์รองนะครับ ต่ออนุกรมเหมือนกันนะครับ อยู่ที่แปดสิบถึงร้อยโวลต์นะครับ ตัวนี้ไว้ใช้อ่าพวกไดโวสี่นิ้วหรือว่า ไดโวสามนิ้วได้นะครับ หรือว่าพวกปั๊มอ่า สามนิ้วได้อีกตัวนะครับ ส่วนตัวนั้นก็ลอยไว้ที่ อ่าลอยไว้ที่หนึ่งแผงนะครับ ตัวนี้ลอยไว้ให้หนึ่งแผงนะครับ ลอยไว้ให้หนึ่งแผงนะครับ ตัวนี้คืออ่าสี่สิบสองถึงห้าสิบโวลต์นะครับ แล้วแต่แล้วแต่แสงแดดที่รับนะครับเนาะ ส่วนเหล็กก็เป็นเหล็กกัมมันไนต์อย่างดีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ โมเดลนี้นะครับ ครับผมสามแผงเนาะ น้ำออกน้ำออกดีครับ พุ่งไกลเลยครับตัวนี้ ตัวนี้พิเศษคือ ข้อสวมเดียวนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราลองให้ลูกค้านะครับ แดดก็ครึ้มนิดนึงนะครับ เวลาก็ประมาณ สี่โมงสามโมงครึ่งเนาะ ครับผม โมเดลนี้นะครับอ่า พร้อมใช้เลยครับตัวนี้ครับคือชุดนี้เลยนะครับ อยู่ที่อ่า สองหมื่นหกพันแปดร้อยบาทนะครับ โมเดลสามแผงนะครับ ตัวนี้ครับพร้อมใช้งานนะครับ สายดูดแล้วแถมให้หกเม็ดนะครับ แล้วก็มีข้อสวมเดียวตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ ข้อออกนะครับ เราใส่เป็นแบบสแตนเลสให้แบบดีนะครับ ตัวนี้น้ำออกแรงนะครับ ครับผมตัวนี้ส่งปทุมธานีคลองแปดนะครับ ครับผม ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ